สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ฟากท่ามีดี จะพาท่านไปชม Amazing nakornfaktha เมืองงามกลางขุนเขา พระใหญ่หันหน้าเข้าหากัน ระหว่าง พระใหญ่โคกธาตุกับพระใหญ่โพนธาตุ พระใหญ่โคกธาตุพระเจ้าทันใจหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ส่วนพระโพนธาตุพระเจ้าโพนธาตุหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เราใช้โดรนบินจากโรงเรียนฟากท่าวิทยา ไปพระเจ้าโพนธาตุและบินย้อนกลับมาที่พระเจ้าทันใจ ระยะทางไปกลับประมาณ สิบ กิโลเมตร ไปชมกันครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม อยากให้ฟากท่ามีดีนำเสนอเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กลุ่มที่กินที่เที่ยวฟากท่าบ้านโคกน้ำปาดท่าปลา เพจ Facebook ฟากท่ามีเดีย และช่อง YouTube FT TV ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ